ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจเตติวิวรติวิภจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวอุตติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติยา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธยาติโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติตโตนะเสนะบาลังกานังทิธัมมวิธินาทิตวามุนินโทปัญญาปฏิปัญญานิโตยิตวามุนินโทตันเตระสมาปยันโตอิโตปเตนะวิธินาวินโตตันเต นิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันนิหิตวานานิขวิวิทังขมังคลังลังขันตุสังฆังลังขันตุสัพพเทวตา
ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมอุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้ นายศุภกรเสือเอี่ยม ผู้ที่ล่วงลับ หากท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ เข้าเข้ามาประเคนเข้ามาประเคน หมดหมดทุกอย่างเลยครับหมดทุกอย่างเลย
ถวายเลยถวาย นี่ไงข้างหลังข้างหลังเนี่ยถวายได้เลย ถวายตอนอ่อนได้เลยคนเราน้อยไม่เป็นไร
ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะรา อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อากาติเม อากาติเมญาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขิณังทัชชาปุเพ กตมนุสสรังนะหิโรนังวาโสโก วายาวัญญังปริเทวนานะ ตังเปตานามัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาตโยอายัญญโคทักขิณาทินนาสังฆาปิสุปฏิทิตาอิสราจังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจะกตาอุราราพลัญจะภิกขุนมโนปนีนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปการติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ